ปฏิจจสมุปบาท เหตุผลแห่งวัฏสงสาร พระโสพลมหาเถระ มหาศรีสยาดอ รจนา พระพรหมโมลี สมศักดิ์อุปสโม ปท9 MA PhD ตรวจชำระ พระคันธสาราภิวงศ์แปลและเรียบเรียง มหาสมุทรเป็นบ่อเกิดของรัตนะอันทรงค่ามากมาย แม้นำมาแจกจ่ายแก่มวลชนก็ไม่อาจหมดสิ้นไปได้ พระพุทธศาสนาก็เช่นกัน เป็นบ่อเกิดของหลักธรรมอันทรงคุณค่าจำนวนมหาศาล แม้จะนำมาอธิบายแจกแจงหลายร้อยครั้ง ก็ไม่อาจจะกล่าวให้หมดสิ้นได้ ในหลักธรรมเหล่านั้น มีธรรมที่สำคัญอยู่ประการหนึ่งชื่อว่า ปฏิจจสมุปบาท กล่าวถึงความสัมพันธ์ของเหตุผลที่ทำให้วัฏสงสารดำเนินไป เหมือนกงล้อที่หมุนวนอยู่เสมอ ผู้ที่เข้าใจในเรื่องนี้ดี ย่อมจะตัดวงจรแห่งภพชาติได้ ส่วนผู้ที่ยังไม่เข้าใจจะต้องเวียนตายเวียนเกิดภพแล้วภพเล่าอย่างไม่รู้จบ พระพุทธองค์ทรงตระหนักถึงความสำคัญของปฏิจจสมุปบาท จึงทรงอธิบายเรื่องนี้ไว้หลายแง่มุม ในพระสูตรหลายร้อยสูตร ในลักษณะที่กองทุกข์เกิดขึ้น เพราะมีอวิชชา และกองทุกข์ดับไป เพราะอวิชชาดับเป็นต้น อีกทั้งยังทรงสรรเสริญผู้ที่สามารถเข้าใจเรื่องดังกล่าวไว้หลายประการ เช่น เป็นผู้ปราศจากความเห็นผิด ว่ามีอัตตาผู้ทำกรรม หรือเสวยผลกรรมเป็นต้น เป็นผู้เพียบพร้อมด้วยสัมมาทิฏฐิ เป็นสมณะแท้ผู้ระงับกิเลส เป็นพราหมณ์แท้ผู้ลอยบาป ได้รับสมมติว่าเป็นสมณะแท้ในหมู่สมณะ ได้รับสมมติว่าเป็นพราหมณ์แท้ในหมู่พราหมณ์ สามารถขจัดความสงสัยเกี่ยวกับขันธ์ในอดีต ปัจจุบันและอนาคต เพราะเข้าใจว่ามีเพียงเหตุและผลที่เกิดจากเหตุ ไม่มีอัตตาตัวตนที่เป็นผู้ทำกรรม หรือเสวยผลกรรมได้ อันหนึ่ง ผู้ปฏิบัติธรรมที่บรรลุ ปัจจยปริคหญาณ ญาณกำหนดปัจจัยของรูปนาม ย่อมจะเข้าใจปฏิจจสมุปบาทโดยย่อหรือโดยพิสดารตามสมควร เพราะเป็นเรื่องเหตุผลของกระแสรูปนามที่เป็นปัจจัยของกันและกันตามสมควร แต่เรื่องปฏิจจสมุปบาทนี้ลึกซึ้งเข้าใจยาก ผู้ที่ไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนพระอภิธรรม ทั้งไม่ได้ประสบการณ์ในการปฏิบัติธรรมด้วยตนเอง อาจเข้าใจเรื่องนี้ได้เพียงผิวเผิน เหมือนประชาชนทั่วไปอ่านตำรากฎหมาย แล้วมักตีความตามความคิดเห็นของตน ไม่สามารถตีความอย่างลึกซึ้งเหมือนนักกฎหมาย พจนารมณ์ 1 ถึง 2 ผลมีสังขารเป็นต้น อาศัยแล้วย่อมเกิดขึ้นพร้อมเพรียงกันจากเหตุใด ตามสมควร เหตุนั้นชื่อว่า ปฏิจจสมุปบาท ธรรมมีอวิชชาเป็นต้นเหล่าใด เป็นปัจจัยแก่ชราและมรณะเป็นต้น ธรรมเหล่านั้นได้ชื่อดังกล่าว พระโลกนาถผู้ทรงทำความเป็นดิลก แห่งไตรโลกได้ตรัสแล้ว 3. ปฏิจจสมุปบาทนั้นเป็นธรรมลุ่มลึก และปรากฏว่าเป็นธรรมลุ่มลึก ผู้ที่มีปัญญาสามยังลงได้ยาก ยังไม่ได้ที่อาศัย เหมือนกระต่ายขาสั้น ยังลงมหาสมุทรได้ยาก ยังไม่ได้ที่เหยียบยัน อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร สำหรับผู้ที่ถูกห่อหุ้มด้วยอวิชชา จะเห็นว่ากามคุณอารมณ์ต่างๆนำมาซึ่งความสุข ส่วนพระนิพพานซึ่งเป็นความดับของกระแสรูปนาม กลายเป็นสิ่งไม่น่าปรารถนา และทางปฏิบัติเพื่อบรรลุนิพพาน กลับเป็นความทุกข์ยากและเหน็ดเหนื่อย
ดังนั้นจึงขวนขวายแสวงหาสิ่งที่สนองความต้องการ ด้วยการประกอบกรรมสามอย่าง คือ กายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม มีทั้งที่เป็นกรรมดีงามกอบด้วยคุณธรรมและจริยธรรม หรือที่เป็นกรรมชั่วผิดศีลธรรม เช่นการบำเพ็ญทานเพื่อประโยชน์สุขในภพหน้า หรือการหลอกลวงลักขโมย เพื่อสร้างความร่ำรวยให้ตนเองในภพนี้
ในภาษาบาลี ศัพท์ว่ากรรม การกระทำ มีคำพ้องหรือคำไวยพจน์ว่า สังขาร การปรุงแต่ง สังขารจำแนกได้เป็นสามอย่างคือ 1. กายสังขาร การปรุงแต่งทางกาย 2. วจีสังขาร การปรุงแต่งทางวาจา 3. มโนสังขาร การปรุงแต่งทางใจ
โดยองค์ธรรมก็คือ เจตนา ความจงใจ ซึ่งทำหน้าที่ริเริ่ม ผลักดัน หรือกระตุ้นให้เกิดการทำกรรม จึงเป็นต้นเหตุสำคัญของการทำกรรมทุกชนิด ทั้งทางกาย วาจา และใจ เช่นการฆ่าสัตว์ การให้ทาน เป็นต้น ผู้ปฏิบัติธรรมจะรู้จักลักษณะของเจตนาได้จากประสบการณ์ในการปฏิบัติของตนเอง เช่นเมื่อเวลาที่ต้องการจะตียุงที่มากัด เขาจะรู้เห็นว่ามีเจตนาที่ต้องการจะตีเกิดขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นจึงเกิดสภาวะเหยียดหรือสู้ ร่วมกับสภาวะเคลื่อนไหวติดตามต่อมา
อีกในหนึ่ง สังขารยังจำแนกได้เป็นสามอย่าง คือ 1. ปุญญาภิสังขาร คือบุญหรือกุศลที่ให้ผลเป็นความสุข 2. อปุญญาภิสังขาร คือบาป หรืออกุศลที่ให้ผลเป็นความทุกข์ 3. อาเนญชาภิสังขาร ซึ่งทำให้เกิดอรูปฌาน อันจัดเป็นฝ่ายกุศล แปลตามศัพท์ว่า ฌานที่มั่นคงไม่หวั่นไหว ส่วนรูปฌานและกุศลกรรมอื่น ๆ ที่ให้ผลเป็นความสุข ในกามาวจรภูมิ จัดเป็นปุญญาภิสังขารทั้งหมด